แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อพ้อกันอีกแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยเสมาว่างหลักร้อยลาวพัฒนา พร้อมลาวพัฒนาสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม สูตรจับคู่บนล่างหกคู่เท่านั้น สถิติ สิบงวดติดเด้อท่านผู้ชมเมื่อคืนเฮ็ดจนตาลาย สถิติสิบงวดติดท่านผู้ชมมาลุ้น งวดที่สิบเอ็ดกันเนาะค่ะเนาะว่า สิเดินต่อหรือสิหลุดท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนำหมู่ add ไอ ดี ไลน์สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อท่านใดสแกนบ่เป็น ค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ ท่านใดค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์บ่พ้อก็คือสแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยว่าสแกน คิว อาร์ Code ง่ายที่สุดแล้วเด้อท่านผู้ชม อ่าบางท่านคุณแม่เพิ่นโทรมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์บ่พ้อเด้หนูน้อยบ่รู้เป็นหยังคือกันเด้อท่านผู้ชม เบอร์โทรกะค้นหาบ่พ้อท่านผู้ชม ไอ ดี ไลน์กะค้นหาบ่พ้อมีทางเดียวคือสแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเห็นกันแน่นอนเด้อค่ะเด้อ สแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยจังสิตอบกลับได้ เนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหลักร้อยนี่ เขาแล้วก็หลุดอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชมแบบว่า อ่า เขางวดหนึ่งหลุดสองงวด เขาสามงวดหลุดงวดหนึ่งไปจั่งซั้นเนาะท่านผู้ชม ก็ยังมีแม่ เอฟ ซี อยากได้อยู่นะคะเนาะงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเข้าไป ที่เด่นหกเด้อท่านผู้ชม อ่าเพิ่นเอาไป ลูดล่างเอาเนาะท่านผู้ชม ลูดล่าง งวดที่ผ่านมาก็สมหวังไปเนาะท่านผู้ชมหลักร้อยเข้าไปที่เด่นหก เอามาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยได้สอนสูตรไปแล้วนะท่านผู้ชมหลักร้อยนี่ งวดที่ผ่านมาเลขออกหยังเฮ้อท่านผู้ชม หลักร้อย ท่านใดที่เฮ็ดสูตรเป็นเฮ็ดเองได้เลยเด้อค่ะเด้อ อ่าหลักสูตรหลักร้อยนี่ไหมท่านผู้ชม ท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็น ก็คือว่าล่ะเนาะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ อ่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น กะ กะต้องมาเบิ่งนำหนูหน่อยท่านผู้ชม สูตรหลักร้อยเฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเลขออก สี่หนึ่งเก้าเนาะท่านผู้ชมสี่ หนึ่งเก้า หกแปดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมหกแปดหนึ่ง แห่งสอนสูตรบอบอคอยเปลี่ยนเด้อท่านผู้ชมอายันพ่อแม่พี่น้องฟังหนูหน่อยบ่รู้เรื่องบัดที่นี่ เอาตัวใดไปตั้ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอาสี่มาตั้งเด้อท่านผู้ชม หลักแสน เอาสี่มาตั้งนะคะ อ่า สี่บวกหนึ่งเอาสี่มาตั้งแบบนี้เด้อท่านผู้ชมสี่ก็เอาคือเก่าสี่บวกหนึ่ง ได้ห้า เอาห้ามาตั้ง บวกหนึ่ง ได้หก แบบนี้เด้อท่านผู้ชมอันนี้คือสูตรหลักร้อยลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องท่านใดเฮ็ดเป็น เฮ็ดได้เลยเด้อค่ะเด้อเลขออกแล้วเฮ็ดได้เลยท่านผู้ชม หลักร้อยลาวพัฒนา งวดนี้สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชมก็คือได้เด่นสี่ห้าหกนะคะเด่นตัวเก้าเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หลักร้อยลาวพัฒนานะคะ ได้เด่น สี่ ห้า หก ตามสูตรนี่แหละท่านผู้ชมคือหนูหน่อยเฮ็ดให้เบิ่งละ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาหลักแสนมาตั้งก็คือสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก สูตรนี้เฮ็ดง่ายมากท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดน้อยนะคะ ท่านใดอยากได้สูตรใดท่านผู้ชมหนูหน่อยสิบอก สูตรเด่นเดินดีสูตรเลขติด สองตัวมาหนึ่งตัวเลขไม่มาด้วยกัน อยากได้สูตรบ่ สิสอนไปนำแต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้าต่อๆไปเด้ท่านผู้ชม คลิปนี้จีมา อ่าว่างสูตรหลักร้อยกับสูตรใหม่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาสิเป็นสูตรใหม่นะคะมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม น่าสนใจมากๆเลยนะคะสถิติสิบงวดติด สถิติ เฮ็ดเบิ่งแค่สิบงวดท่านผู้ชม สิบงวดติด สิบงวดติดเดินดีมากเลย น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชม สูตรลาวสูตรนี้นะคะสิเขียนว่าจังใดเนาะท่านผู้ชม สูตรใหม่เนาะท่านผู้ชมสูตรใหม่ สูตรมาเพิ่มเติมเป็นสูตรใหม่ทางช่องเด้อท่านผู้ชมเผื่อมันเดินดี เพื่อมีโชคมีหมานท่านผู้ชม กะสิได้เฮงๆปังๆไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะสูตรใหม่นะคะลาวพัฒนา สูตรจับคู่ สูตรจับคู่ บนล่าง โอ้ยท่านผู้ชมแต่ว่าเขียนกับผิดโหลด สูตรจับคู่บนล่างเดี๋ยวท่านผู้ชมเอาไหมเอาใบใหม่ เอาแผ่นใหม่ดีกว่า แห้งเป็นคน บดเคียมอยู่ท่านผู้ชม แห้งเป็นคนบดเคียมอยู่ท่านผู้ชม เอาใหม่นะคะเดี๋ยวเอากระดาษแผ่นใหม่ท่านผู้ชม จากข่าวเลยค่ะเด้อเขียนผิด มาเบิงไปน้ำกันท่านผู้ชมมาเบิงสูตรไปน้ำกันเพื่อโชคเพื่อหมาน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวสิบ่ได้น้ำโม สูตรจับคู่นะท่านผู้ชม สูตรจับคู่ บนล่างนะคะ สูตรจับคู่บนล่าง ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หกสิบแปด นะคะ เด่น ปกติก็สิเห็นแต่หนูน้อยเขียนเลขเด่นให้เลยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้ คลิปนี้สิบอกสูตรนำท่านผู้ชม ท่านใดมักกะเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อท่านใดบ่มักอ่าเป็นสูตรกะถ้าเบิ่งตอนจับคู่ท่านผู้ชม สถิติ ทำให้ดู สิบงวดเด้อท่านผู้ชมทำให้ดูสิบงวดนะคะ อ่ะซูมเบิ่งไกลๆท่านผู้ชม เอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมสูตรจับคู่บนล่างลาวพัฒนานะคะสถิติ อ่าสิบงวดยังบ่หลุดเด้อท่านผู้ชมอันนี้ก็คือตามสูตร อันนี้ก็คือวิธีทำเฮ็ดมาให้เบิ่งนำเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม หน่วยสิบร้อยพัน วิธีทำ งวดที่ล่าสุด โอ้ยแห่งสอนบ่เป็นอยู่ท่านผู้ชม อัดยันพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจ เอางวดล่าสุดกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดล่าสุด เอางวดที่ผ่านมาก่อนท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เอางวดที่เลขออกสองเก้าสี่หกสี่เจ็ดเนาะท่านผู้ชม หน่วยสิบร้อยพัน เอาหลักพันกับหลักร้อยบวกกันเด้อท่านผู้ชมหลักพันกับหลักร้อยบวกกันพ่อแม่พี่น้องเห็นลูกศรนี่บ่ที่หนูน้อยชี้ให้เบิ่ง หลักร้อยกับหลักพันบวกกันนะคะ อ่าหกบวกสี่เป็นสิบ บัดที่นี่ สิบบวกหนึ่งคงที่เด้อท่านผู้ชมสิบบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเอ็ด เอาหนึ่งมาตั้งแล้วท่านผู้ชมหนึ่งบวกสาม เท่ากับสี่นะคะ เลขเด่นหนึ่งกับสี่ หกบวกสี่ตามนี้เลยนะคะเด้อหกบวกสี่ได้สิบ ก็คือเอาเลขศูนย์ตั้ง แล้วก็นับไป หนึ่งสอง นับไปสองเทีย ได้ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่กับสี่ได้หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเลขออกสี่หนึ่งเด้อท่านผู้ชม ต่อมากระบวกคือกันนั่นล่ะ หลักร้อยบวกหลักพันสี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกหนึ่งคงที่ ก็ได้หกหกบวกสามได้เก้า เด่นหกกับเก้า หลักสิบบวกหลักร้อย นะท่านผู้ชมหน่วยสิบร้อย เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปด นับไปแปดเก้าศูนย์ ก็คือบวกหนึ่งไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมหอดสามเทีย มาที่นี่จับคู่หกแปดหกเก้าหกศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ เลขออก ล่าสุดเก้าหก นะท่านผู้ชมขัดใจหนูหน่อยสอนมาเนาะคุณพ่อคุณแม่ ต่อมางวดต่อไปเด้อท่านผู้ชมมาที่นี่ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักร้อยกับหลักพัน บวกกันนะคะ เก้ากับหกบวกกันได้สิบห้า บวกหนึ่งคงที่ได้สิบหกเอาหกมาตั้ง หกบวกสามได้เก้า เขียนเก้าลงไปเด้อท่านผู้ชมได้เลขเด่นหกกับเก้าตัวเดิม มาที่นี่ก็มาเอาหลักสิบกับหลักร้อยบวกกันได้เท่าไหร่ แปดบวกหก ได้สิบสี่เนาะท่านผู้ชมแม่นบ่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เอาตัวท้ายเด้อท่านผู้ชมเอาตัวท้ายก็คือเลขสี่มาตั้งนับไป อ่าสี่ห้าหกบวกหนึ่งไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมสี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ก็คือได้เลขเด่นสี่ห้าหกงวดนี้สิเดินต่อ บ่ท่านผู้ชมกะมาเบิ่งมาลุ้นไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ หนูหน่อยสิจับคู่ให้ มาเบิ่งจับคู่กันเลยเนาะค่ะเนาะ จำได้บ่ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้สูตร อยากได้สูตรก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไปเลยท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ สูตรหนูน้อยเขียนให้ โตสีชมพูนี่ ห้าบวกแปดได้สิบสามบวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็คือได้สิบสี่เอาสี่มาตั้งนะคะ สี่บวกสามคงที่ ได้เจ็ดก็คือเอาเจ็ดมาตั้ง อ่าสูตรตามนี่ละท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่นเฮ็ดสูตรเป็นเพิ่นก็สิเบิ่งบ่ยากท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็นเบิ่งจังได๋ก็บ่เป็นเนาะท่านผู้ชม อ่ะกระทำมาเบิ่งนำหนูน้อยจับคู่ให้เลยสถิติสิบงวดซ้อนนะคะน่าสนใจมากเลย เฮ็ดย้อนหลังเขาดีดีพ่อเดินหน้าจักสิเขาวะท่านผู้ชมเดินหน้าจะเข้าไหม กะ มาเบิงมาลุ้นไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ กะย้ำอีกครั้งหนึ่งเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นนะคะ บ่รู้คือกันว่าเลขสิออกอีหยังเด้อท่านผู้ชมสถิตินี่เขาดีขนาดสถิติเดินดีขนาด แต่เดินหน้าสิเขาบ่กับบ่รู้เด้อท่านผู้ชม สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะท่านผู้ชม สิมันหลุดงวดนี้หรือว่าสิเดินต่ออยู่นั่นกะ มาลุ้นไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ทำตามสูตรเด้อท่านผู้ชมเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง เด่น เบื้องหนึ่งหันได้เลขเด่นหกเนาะท่านผู้ชมหกกับเก้านะคะ อันนี้ก็คือเลขเด่น บัดที่นี้เลขจับคู่ ก็คือว่าเลขติดเนาะท่านผู้ชมเลขติด บางงวดออกทั้งบนทั้งล่างเด้อท่านผู้ชมบางงวดได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะถ้าเฮาวินทั้งหาโตสิได้ทั้งบนทั้งล่างเป็นบางงวดแต่ว่าเฮาเอาเด่นๆไปเลยท่านผู้ชม หรือว่าท่านใดจะกันไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ กันไว้นำก็ดีท่านผู้ชม อ่าเลขติดก็จะได้สี่ห้าหก เฮ็ดให้เบิ่งและเด้อท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ สี่ห้าหก มาที่นี่จับคู่ จับคู่ก็สิได้หกคู่หกหางเนาะคะเนาะ จับคู่ หกสี่ไปกลับด้วยเด้อท่านผู้ชม หกห้า หกหก อยากให้เดินต่ออยู่ท่านผู้ชมสูตรนี้เพราะว่าสถิติเดินดีมากๆขอให้เดินต่อก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชม ได้ลุ้นน้ำกัน เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกกะสี่ กะสิยาวแน่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ท่านผู้ชม ตกกัน ถ้าสิเอาโตกันก็สิเป็น สี่ห้าเด้อท่านผู้ชมสี่ห้า ถ้าเกิดว่าเลขมันกอดข้อกันมา ท่านผู้ชมหกเก้าไม่แล้วสี่ห้าสี่หก ห้าหก ตกกันก็สิได้สี่ห้ากับอ่าเทียหกมันกลับหัว ได้เท่านี้ท่านผู้ชมตกกันสี่ห้ากับเก้าเก้า กันไว้ซื่อๆดอกท่านผู้ชม อ่าท่านใดบ่มักตัวกันก็บ่ต้องเอาเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่ หนูน้อยว่า มันชนกับเลขปูสังขะเอาละท่านผู้ชมบนนี้ปูสังขะหน่อยก็ได้ หนูน้อยบนนี้ปูสังขะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขปูมันเข้าดีไหมท่านผู้ชม เลขปูสังขะเด่นหา หก เจ็ด ว่าที่นี่มันชนหากับหกมันบ่ท่านผู้ชม มันชนหากับหก ติดหกมันกระเด็น หกสี่หกห้าหกหก เก้าสี่บ่เด่นเก้าห้าเด่นเก้าหกกระเด็นคือเก้าได้ท่านผู้ชมออกแล้วออกอีก สี่ห้ากระเด็น หกหกเก้าเก้ากระเด็นเด้ท่านผู้ชมหนูน้อยว่าเด่นทุกโต เอาโลดท่านผู้ชมเอาไว้เมิดนี่ล่ะหนูน้อยว่า แต่สิบห้าสิบหกยี่สิบคู่เฮาก็ยังเอาดอก หนูน้อยว่าแหมท่านผู้ชม ภาวนาขอให้สูตรเดินต่อถ้าหลุดกะจังใดกะอย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชมสูตรนี่ อ่ะพ่อแม่พี่น้องได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะหนูน้อยสอนสูตรไปแล้วท่านผู้ชม สูตรมีเขาไม่หลุดท่านผู้ชมหกคู่ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาขอให้เฮงให้ปังทุกๆท่านเข้าห้องสอบเด้อท่านผู้ชมท่านใดบ่เข้ามาเบิ่งน้ำหมู่บ่โศกบ่หมาน้ำหมู่ดิสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่ สนใจกาแฟยาสีฟันนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนอุดหนุนน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านใดที่ทานกาแฟอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับเขาจะงุ้มนะคะโมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณเขาจะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีแบบโอนนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ